เส้นทางพระรามสองบนถนนพระรามสองนะครับถ้าเทียบกับข้อมูลเมื่อวานนี้จากข้อมูลของตำรวจทางหลวงก็มีข้อมูลว่าในช่วงเวลาที่รถจากสายใต้ที่จะเริ่มหนาแน่นก็จะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณห้าโมงนะครับแล้วก็จะเริ่มคลายตัวประมาณสองทุ่มครึ่งครับเพราะว่ารถจากสายใต้ก็จะเริ่มเดินทางมาถึงบริเวณถนนพระรามสองครับจุดนี้ที่ผมยืนอยู่ก็คือกิโลเมตรที่สี่สิบที่เป็นลักษณะของข้อข้อระหว่างทางคู่ขนานกับถนนพระรามสองครับจุดที่จะเป็นปัญหาเพราะว่ารถจากทางคู่ขนานจะต้องเบี่ยงออกเพื่อจะขึ้นสะพานข้ามคลองและถัดไปก็จะเป็นอีกประมาณสี่กิโลเมตรจะเข้าสู่จุดเริ่มต้นโครงการก่อสร้าง ทางยกระดับของถนนพระรามสองครับตัดภาพนะครับภาพนี้จะเป็นภาพมุมบนนะครับเป็นถ่ายจากบริเวณสะพานลอยของช่วงกิโลเมตรที่ สามสิบเจ็ดบวกสี่ร้อย จุดก่อสร้างสะพานกลับรถนะครับแล้วก็แนวเริ่มต้นของโครงการก่อสร้างทางยกระดับถนนพระรามสอง ตั้งแต่ตรงนี้นะครับถนนจะไม่มีไหลทางทำให้แคบลงแต่ว่าดูจากภาพนะครับ รถก็ยังเคลื่อนตัวได้เต็มสามช่องทางยังไปได้อย่างลื่นไหลนะครับความเร็วก็ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ขณะที่เมื่อช่วงสามโมงเย็นที่ผ่านมานะครับตำรวจและเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงเริ่มวางกรวยกั้นเส้นทางคู่ขนานครับตั้งแต่ช่วงกิโลเมตรที่ สี่สิบห้า จนถึงกิโลเมตรที่ สี่สิบ ตรงที่ผมยืนรายงานอยู่ตรงนี้นะครับก่อนที่จะข้ามสะพานคลองท่าแร้งครับ ทางคู่ขนานนี้รถยังวิ่งสวนเลนได้ตามปกตินะครับแต่ว่ากรวยสีส้มนี้จะป้องกันรถขาเข้าที่จะเข้ามาในปริมาณมากๆนั้นจะเบี่ยงหลบการจราจรจากช่องทางด้านในมาใช้คู่ขนานเพื่อไม่ให้วิ่งข้ามเลนเป็นสองช่องทางครับตำรวจกองกำกับการสองสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งครับก็บอกว่าที่ผ่านมาเคยปิดเส้นทางจราจรให้เดินรถทางเดียวในขาเข้าแล้วนะครับแต่ว่าถูกประชาชนในพื้นที่ตำหนิครับทำให้รถที่ออกจากชุมชนหมู่บ้านโรงงานติดขัดภายในจึงต้องเปิดให้รถสวนทางแต่ว่าจะมีตำรวจประจำทุกจุดทางเข้าออกพร้อมเจ้าหน้าที่ทางหลวงนะครับเพื่อจัดการตรวจรถวิ่งตัด ช่องทางนะครับในช่วงกิโลเมตรที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ซึ่งมีข้อเสียเปรียบก็คือช่องทางคู่ขนานนั้นไม่มีสะพานข้ามคลองรถขาเข้าจึงต้องเบี่ยงเส้นทางเป็นคอขวดก่อนข้ามสะพานครับณเวลาขณะนี้ถ้าดูจากภาพนะครับปริมาณรถยังคงเคลื่อนตัวได้ค่อนข้างจะไหลลื่นนะครับแต่ก็มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นจากช่วงกลางวันแต่ก็ถ้าเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเมื่อวานนี้ก็คือผ่านไปอีกไม่กี่นาทีนั้นจะเริ่มมีรถจากสายใต้เข้ามาผ่านเส้นทางถนนพระรามสองเพิ่มมากขึ้นครับซึ่งจุดนี้จะต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยระบายเส้นทางเพื่อให้เข้าสู่จุดที่จะเริ่มโครงการก่อสร้างทางยกระดับในอีกสี่กิโลเมตรข้างหน้าครับ
ขอบคุณคุณภควัฒน์ค่ะ